อาจารย์ค่ะว่าในมุมมองทางพุทธศาสนานะคะได้มีมุมมองในเรื่องของการเล่นการพนันหรือว่าการเล่นอบายมุขนี้อย่างไรบ้างคะ
พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่า การพนันก็คือหนึ่งในอบายมุข
ค่ะ
อบายแปลว่าเสื่อม
ค่ะ
มุขเนี่ยแปลว่าปากทาง อบายมุขคือปากทางแห่งความเสื่อม
ค่ะ
พูดง่ายๆใครไปยุ่งอบายมุขเข้าไปยุ่งการพนันเข้า ยืนอยู่บนปากทางไปสู่ความเสื่อมแล้วเดินหน้าไปเมื่อไหร่ก็เข้าใกล้ความเสื่อมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
จะไม่มีอะไรดีเลยมีแต่แย่อย่างเดียวอาตมาเองช่วงเรียนอยู่มัธยมตอนนี้อยู่โรงเรียนเตรียมเนี่ย
อืม ค่ะ
ข้างบ้านนะ ถัดไปสักสองห้องเนี่ยเป็นตึกแถว
ค่ะ
ครับ
เขาเป็นร้านค้าปกติพ่อบ้านคนขยันขันแข็งดูแล้วดีมากเลย
ครับ
ค่ะ
ดูกิจการค่อยๆเจริญเจริญเจริญขึ้นเนี่ย แต่ว่า มีอยู่วันหนึ่งมีเพื่อนของพ่อบ้านเนี่ยเป็นนักพนันแล้วมาชวนพ่อบ้านเขาไปเล่นพนัน
ครับ
อืม
ไม่กี่เดือนติด ไปเล่นทุกวันแล้วจากสามีภรรยาที่รักใคร่กลมเกลียวช่วยเหลือทำงานการงานอย่างดีเนี่ยนี่การวันหนึ่งมาช่วยงานสามสี่ชั่วโมงเสร็จแล้วก็เก็บเงินที่ขายของได้ในร้านขายของชำทุกอย่างเข้ากระเป๋าเข้าบ่อน
อืม
แม่บ้านพูดมากลงมือตบตีเลย
โอ้โห
เพราะว่าอยากจะไปลุ้นใหม่เมื่อวานมันเสีย
ฮะ
เดี๋ยวต้องพยายามรวบรวมต้นทุนเอาไปแก้ตัว
ครับ
แก้ตัวเสร็จแพ้กลับมาอารมณ์เสีย
ค่ะ
มีปัญหาที่บ้านอีกแต่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเก็บตังค์ได้เอาไปใหม่
ครับ
ส่วนว่าในบ้านที่ขายของของเยอะๆมันของน้อยลงน้อยลงช่างมันช่างมัน
ฮะ
ค่ะ
นี่ชัดเจนว่ามันคือปากทางแห่งความเสื่อมยิ่งเดินยิ่งเสื่อม
อืม
คนดีๆไปยุ่งเรื่องไม่ดีอย่างนี้เข้าเนี่ยมันติด อย่างที่เขาเรียกกันว่าผีการพนันเข้าสิงเนี่ยพอมันติดเข้าแล้วเนี่ยมันก็จะถอนตัวขึ้นลำบากดีที่สุดคืออย่าไปยุ่งเด็ดขาด
ครับ อืม
แค่ว่าสนุกสนุกอะไรก็ไม่เอาเลยไม่แตะเลยดีที่สุด
ครับ
ค่ะ
ขนาดเล่นว่าสนุกสนุกไปเล่นเกมเข้ายังติดเลยบางคนเนี่ยให้นั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงนั่งพื้นบอกเมื่อยแต่มานั่งพื้นเล่นการพนันทั้งคืนถึงสว่างนะ
สนุกครับ
อยู่ได้ทั้งคืนเลย แถมบางทีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆยังไม่ลุกเข้าห้องน้ำอีกเพราะกำลังอยากลุ้นแค่ลุกไปเข้าห้องน้ำสองสามนาทียังไม่ยอมเข้าเลย
ครับ อืม
ค่ะ
อั้นปัสสาวะอยู่อยู่งั้นตลอดถึงสว่างอย่างนี้ก็
ครับ
ค่ะ
มีเพราะความอยากลุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนยาเสพติดอย่างหนึ่ง
อืม
อย่าไปยุ่งเด็ดขาด
อืม
ไม่คุ้มเลยมันจะดึงเราไปสู่ความเสื่อมติดบ่วงมันเข้าแล้วนี่จะถอนตัวลำบากดีที่สุดคือตัดไฟต้นลมอย่ายุ่งตั้งแต่ต้น
ครับ อืม
แล้วก็ไม่เฉพาะแค่ทรัพย์สินเงินทองธรรมดานะ
ครับ
เรื่องราวในอดีตในครั้งพุทธกาลมีไปแล้วพระราชาเนี่ยเล่นพนันกันเข้าระดับที่ว่าพนันเอาบ้านเอาเมืองเลยนะ
โอ้โ
โอ้โฮ
จากพระราชาพนันเมืองเนี่ยแพ้เขา
ห
ครับ
ยกบ้านยกเมืองให้เขาต้องมาอยู่ป่าเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
เหตุก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเห็นอย่าเสี่ยงเด็ดขาด
ค่ะ
ระดับพระราชายังหมดตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกกันบอกว่า ไฟไหม้สิบครั้งยังไม่เท่า ไปเล่นพนันเลยหมดมันจะหมดจริงๆไม่มีอะไรเหลือเลย
ครับ
โจรปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งหนึ่งใช่ไหมแต่ไฟไหม้สิบครั้งเนี่ยไม่เท่าผีการพนันเข้าสิง
ใช่ครับ
อือหือ
เพราะมันหมดจริงๆไม่มีเหลือเลยแผ่นดินยังไม่เหลือเลยไฟไหม้กี่ครั้งที่ดินยังเหลืออยู่นะต่อให้บ้านไหม้หมดแต่ถ้า
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เล่นพนันแล้วก็ที่ดินก็หมด
อืม
อะไรมีแค่ไหนหมดไม่พอจะไปขอยืมขอกู้เข้ามาเนี่ยความละอายจะหมดไปเลยนะ
ครับ ครับ
เรียกว่าที่ไหนก็ตามทำให้ได้เงินมาเนี่ยเอาหมด
อืม
อื
ที่ไหนมีบ่อนที่นั่นเนี่ยขโมยจะเยอะ
โอ้โห
ฮะ
ค่ะ
พอเสียปั๊บเนี่ยเงินตัวเองหมดแล้วก็ต้องหาทางไปลักขโมยเขาไ
อื
อืม
ปแปรรูปมาเป็นเงินเพื่อจะไปแก้ตัวใหม่
ม ค่ะ
ครับ
แม้แต่ ตัวของตัวเองยังไม่เสียดายเลยอย่างที่เรามีข่าวบ่อนเขมรเนี่ย
ฮะ ใช่
ยอมเอาตัวเองเข้าไปเป็นทาสเขาเลยเนี่ยเพื่อ
อืม
อืม
หวังจะได้เงินมาแก้ตัวอีกเนี่ย มันจะเสียหมดทุกอย่างความละอายทุกอย่างหมดไปจากใจ
ครับ
บากหน้าไปกู้ยืมใครไปขออะไรใครเนี่ยยอมทำทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าวิญญาณการพนันมันเข้ามาสิงแล้วมันก็ดึงลากไปเนี่ย
อืม
ไป
ฮะ
อืม
สู่ความเสื่อม ถลำลงไปแล้วจะฟื้นกลับมาเนี่ยก็แสนยากดีที่สุดคืออย่าไปยุ่งแต่ต้น
เนี่ยพอพอฟังพระอาจารย์ว่าถลำไปแล้วเนี่ยคือกลับเข้ามายากเหมือนกันฉะนั้นจะมีวิธีการไหมครับพระอาจารย์ครับที่ว่าเป็นทางลัดสมมติว่ามีคนติดการพนันครอบครัวนี้ติดการพนันมากเลยต้องเข้าบ่อนตลอดเวลาเราจะไปฉุดเขาขึ้นมายังไงให้ให้ภายในวันเดียวสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งครับพระอาจารย์ทำได้ไหมครับ
ต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม
อืม
อ๋อ
ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมเนี่ยเขายากที่จะ ทานทน ตรงนั้นไหว
อืม
ก็ต้องมีคนที่เขาเคารพนับถือยอมฟังแล้วญาติพี่น้องครอบครัวต้องร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็
ครับ
ยอมเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้ห่างกันนั้นไปเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม
หลุดไปเลยเนี่ย ย้ายที่ไป
ฮะ
อืม
จะเอาไปบวชก่อนหรือว่าเอาไปอยู่วัดไปนั่งสมาธิยังไงให้ห่างที่เดิมไปพอผิดที่ไปปุ๊บเนี่ยความคิดมันจะเปลี่ยนของเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
พอเปลี่ยนที่อารมณ์มันจะเปลี่ยนนะสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแล้วไปถึงที่ใหม่ปุ๊บเนี่ยก็ไม่รู้เอ๊ะไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหน
ฮะ อืม
ถ้าที่เก่าทุกอย่างชำนาญหมดหลับตาเดินไปถึงบ่อนยังไปได้เลยเนี่ยไปถึงที่ใหม่ปุ๊บมันยังต้องใช้เวลาตั้งหลักอยู่พักหนึ่งอารมณ์จะค่อยๆเคลื่อนออกมาแล้วพอเคลื่อนมาถึงปั๊บหูตาจะเริ่มสว่างขึ้นถึงพอจะเริ่มรองรับคำสอนอื่นๆได้มากขึ้นเนี่ย
ฮะ ครับ อืมแล้วจะมีมีวิธีการจะไปสอนลูกหลานยังไงบ้างครับพระอาจารย์
ค่ะ
เอาตัวอย่างของคนที่ไปยุ่งการพนันเข้าแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงที่เห็นชัดๆเนี่ยมาให้ดูกัน
ครับ อื
ตรงนี้ซึ่งอาตมาคิดว่าสื่อช่วยได้เยอะนะ
ม ครับ
สื่อที่นี้เนี่ยแม้แต่ว่าเอาละครเนี่ย ทำไมเรามีแต่ละครแบบแม่ผัวลูกสะใภ้เนี่ยทำไมเราไม่มีเกี่ยวเรื่องมาชีวิตจริงคนไปยุ่งพนันแล้วมันแย่ยังไงแล้วก็กลับตัวยังไงดีขึ้นเนี่ยเอามาตอกย้ำเยาวชนเนี่ยเป็นละครคุณธรรม
ครับ อื ม ฮะ
ละครสร้างสรรค์ให้ข้อคิดสังคมเนี่ยถ้าอย่างนี้แล้วแล้วก็โอจะเป็นประโยชน์มากเลย
อืมซึ่งจริงแล้วขณะนี้เนี่ยอย่างอย่างของเอ่อของเราเนี่ยก็พยายามที่จะทำละครเพื่อสร้างสรรค์คุณธรรมให้กับสังคมอยู่เหมือนกันอย่างเช่นเอ่อทองล้นหลาม
ใช่ค่ะ ท้องหลังค่ะ
นะนี่ก็ช่วยได้คือปลูกฝังคุณธรรมให้เด็กเป็นคนดีนะว่าการทำความดีทำยังไงไหว้พ่อแม่นี่ก็ถือเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ใช่ค่ะ
เจริญพรฮะ
ได้เหมือนกันนะครับอ๋อฉะนั้นควรที่จะมีละครแบบนี้ทำขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
หรือเป็นละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกอะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ช่วยกัน
และถ้าเอ่อเราจะมาแก้กันที่ต้นเหตุว่าในกรณีที่
ครับ
เราไม่ได้มีความสนใจนะคะแต่ว่ามีเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยคอยดึงไปเราจะมีวิธีการป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นเหตุยังไงบ้างคะในการที่จะปฏิเสธหรือว่าจะป้องกันตัวเองในเรื่องอย่างนี้นะคะ
ต้องบอกว่าดีที่สุดเนี่ยนะ ถ้าเพื่อนคนไหนเป็นนักการพนันเนี่ยเราห่างเลย
อืม
ไม่คบเลย
อืม
ค่ะ
ถ้าคบแล้วเสี่ยง เขาเหมือนกับว่าเป็นคนที่ติดโรคระบาดร้ายแรง
ฮะ
ถ้าเราเข้าใกล้เนี่ยเสี่ยงเลยไม่เอาอย่าไปคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวหาว่าเราไม่จริงใจอย่างนั้นอย่างนี้ไม่
ครับ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามงคลแห่งชีวิตนะ ทั้งหมดมีสามสิบแปดข้อแต่ข้อแรกที่สุดเป็นพื้นฐานอันดับหนึ่งเลยคืออเสวนาจะพาลนังไม่คบคนพาล
ครับ
ไปคบคนพาลเข้าปั๊บเนี่ยมันจะดึงเอาสิ่งที่ไม่ดีมันระบาดติดเราทั้งหมดและชีวิตทั้งชีวิตเอาดีไม่ได้
อืม
เห็นเจอเพื่อนคนไหนเป็นนักการพนันเนี่ยเราถอยห่างเลย ถอยห่างถามว่าเอ๊ะเราไม่คิดจะแก้ช่วยเขาด้วยเหรอดูก่อนว่าช่วยเขาได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเรายังไม่ไหวกำลังยังไม่พอแทนที่เราจะไปช่วยเขาเขาจะลากเราไปเราจะแย่ตามเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะช่วยเขาได้จะต้องมีการปรึกษาเรื่องครอบครัวเขาวางแผนจริงๆแล้วก็
ฮะ
โดยที่เราเองต้องตั้งสติตั้งหลักให้เราเองหนักแน่นในคุณธรรมจริงๆ
ค่ะ
ถึงจะทำได้
ฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นเรายังไม่มั่นใจตัวเองเพียงพอแล้วก็ถอยห่างมาก่อน
ครับ
ไม่คุ้มเสีย
อืม
ได้ไม่คุ้มเสียไม่เอา
ค่ะ
อย่างอย่างเด็กๆเนี่ยคือตอนเด็กผมเคยเคยแบบว่าเหมือนมีการ เรียกว่าท้าประลองกับเพื่อนก็บอกว่าอ้าวทายตรงนี้นะถ้าเกิดว่าไม่ถูกนะโดนดีดมะกอกนะ
โอ้โห
อย่างนี้อย่างนี้ก็เรียกว่าคือผิดธรรมด้วยเพราะว่ามันคล้ายๆเป็นการพนันเหมือนกัน
อ่อนๆ
อ๋อ
อ่อนๆอ่อนๆคือถ้าเกิดยังไม่มีการลงตัวเงินเดิมพันอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็ยังไม่ถึงกับเท่าไหร่นักเนี่ยนะแต่พอมีเรื่องของทรัพย์มาเกี่ยวข้องมันจะเริ่มแรงเรื่อยๆแต่มันก็เริ่มอ่อนๆไม่ดีแล้วล่ะถอยห่างสักนิดเถอะอย่างที่ว่าเรื่องเกมเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องการเงินเข้ามาก็จริงแต่มันก็เริ่มเริ่มทำให้อารมณ์เราเองไปทางนี้มากขึ้นนะ
อ๋อ อืม ครับ ครับ อื
เอาพลังต้องการเอาชนะเนี่ยการ
ม
แข่งขันมาใช้ในทางสร้างสรรค์ดีกว่า
ครับ
กระตุ้นตัวเราเองว่าทำไงจะขยันขันแข็ง
ครับ
ถ้าวัยเด็กก็ตั้งใจเรียนหนังสือ
ครับ
ทำงานทุ่มเทเอาทำงานว่าในที่ทำงานเราเองต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้
ครับ
ในที่ทำงานนะถ้าเป็นผู้บริหารเองก็ต้องบริหารหน่วยงานเราเองให้เป็นที่หนึ่ง
ฮะ ครับ
ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็ต้องทำให้ดีที่สุด
อืม
เอาพลังที่มีทั้งหมดมาในทางสร้างสรรค์นี้แล้วดี
อื
อืม
ม ใช้พลังที่สร้างสรรค์ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ก็จะเกิดแต่สิ่งดี
ใช่ค่ะ
นะฮะ อืม
แล้วถ้าในกรณีว่าเอ่อมีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีลูกเนี่ยติดการพนันซะแล้วควรจะมีวิธีการที่จะช่วยเหลือลูกได้ยังไงบ้างคะ
ต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะถ้าเกิดช่วงปิดเทอมทำยังไงได้นะให้ลูกห่างสิ่งแวดล้อมเดิมเนี่ยจะได้มีช่วงตั้งหลักของชีวิตตัวเอง
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ ถึงเวลาเอาจะย้ายบ้านก็ไม่ใช่ของง่ายๆในช่วงนั้นเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไปก่อนเขาตั้งหลักได้
ค่ะ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยพอเขากลับมาเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในบ้านด้วยถ้าลูกติดเกมก็ต้องปรับตรงนี้เนี่ย
อืม
ไม่ยอมตามใจลูกแล้ว
ครับครับ
แล้วก็เพื่อนที่จะคบกับลูกคุยกันจริงจังเลยเนี่ย
ครับ
สิ่งแวดล้อมกับเพื่อนฝูงที่คบสองอย่างเป็นหัวใจสำคัญ
ฮะ อืมคุณผู้ชมครับคือถ้าเกิดไปดูเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะฮะหรือว่าหนังสือเนี่ย ไม่เคยมีหนังสือเล่มไหนที่จารึกไว้ว่าคนเล่นการพนันแล้วประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนที่ตั้งใจทำงานเนี่ยมีการจารึกไว้ให้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นคือว่าแน่นอนว่าการเล่นการพนันนั้นคือว่าเป็นหนทางของความเสื่อมนั่นเองวันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจริญพร
ที่มาให้ความรู้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของการพนันนะครับว่ามีแต่ความเสื่อมไม่ได้มีความดีอะไรเกิดขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะฉะนั้นนะคะเราหันมาเดินในทางที่ถูกที่ควรนะคะแล้วก็อย่าไปยุ่งกับการพนันจะดีที่สุดค่ะ
นะครับ ฮะ ครับ ฮะ
สำหรับวันนี้นะคะรายการข้อคิดรอบตัวก็หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจริญพร